ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับที่นี่ทาง Voice TV นะฮะสวัสดีครับอาจารย์พิษครับคุณชูวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มีนายกอบตฮะมานั่งอยู่ด้วย
เฮ้ย
นายกอบตหรืออบจดีฮะเอาแบบตำบลหรือจังหวัด
ถ้าอบจ ถ้าอบจเนี่ยเผื่อจะได้แฟนเป็นดารา
ครับ
อบตนี่ยังยากอยู่
อันนี้ต้องอบจภาคกลางฮะ
เห็นไหมผมต้องเริ่มปรับแล้วเดี๋ยวจากนี้ก็จะต้องหัดไปฝึกแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยนะฮะ
ตัวนี้ถ้าจะยากอะ
ครับอาจารย์พิชจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นเทียนโพสุวรรณใช่ไหม
คือเดี๋ยวเรามีข่าวนี้ด้วยนะฮะ
ไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วใช่ไหม
ครับ
ข่าวการจดทะเบียนเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยมันเป็นประเด็นที่สังคมนั้นให้ความสนใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่วันนี้เสื้ออาจารย์พิษดูสวยดีนะฮะเหมาะกับ
ครับ
คุยเรื่องการเมือง
ครับเพราะว่าพยายามหามานานนะฮะเสื้ออันนี้คือเหลืองทองไทยนะฮะ
ฮะ
คือธรรมดาเสื้อเหลืองนี่ยังไม่ดูไม่ค่อยไทยฮะ
ครับ
อันนี้เหลืองแล้วเป็นทองด้วยแล้วยังมีความเป็นไทยเห็นเขาคุยกันช่วงนี้ผมก็เลยรณรงค์ความเป็นไทยเขาหน่อย
ครับ
แต่เหลืองทองนี่ถ้าเป็นในจีนสัก100
นะทีนี้
ปีก่อนนี่เขาห้ามใส่นะฮะอย่างเงี้ย
แหม
เขาเก็บไว้เฉพาะฮ่องเต้ฮะ
เอา
ครับแต่ดูดีนะโง่เฮงดีวันนี้
ไม่มีอะไรจะเล่นกันละ แม่
มีหลายเรื่องที่น่าคุยกันนะฮะมีหลายเรื่องที่น่าคุยกันถ้ามีโอกาสได้ติดตามสถานการณ์
ครับ ครับ
ในสภาในช่วง
นะฮะ
หลายวันที่ผ่านมาก็สังเกตว่าเขาถกเถียงกันเรื่อง
เออ
การจะเลือกตั้งหรือจะการจะแต่งตั้งสรรหาสมาชิกวุฒิสภากันดี
ฮะ
เขาทะเลาะกันอยู่เรื่องนี้
คือผมแบบว่า <laughs> ผมได้ดู ทีวีต่อยกันนี่แบบว่าก็รู้สึกว่าประเทศไทยเราจะมีโอกาสพัฒนาไปในทางไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
คือรู้สึกว่า จะได้ออกไปสู่ชาวโลกอะฮะ
ฮะ แบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
ฮะคือจะได้ต่อยกันต่อไปนี่ก็คงคือรายการมวยนี่มันจะลดบทบาทลงนะฮะคือตัดไฮไลท์เฉพาะส่วนเหล่านี้ไปฉายเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนดูอาจจะเยอะก็ได้
ฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงอย่างเนชั่นเนี่ยเขาเอาขึ้นปกเนชั่นวีคเอนด์วันนี้บอกว่าเป็นไงเป็นกันนะฮะฮอร์โมน
ครับ ครับ พลุกพล่านนะฮะ
พุ่ งพ
อ่า
ลักเลยฮะเนี่ยฮะ
อ่
ครับ
นะฮะก็มีภาพซีน
า สุดยอดฮะ
จาก เหตุการณ์อาจารย์พี่ก็ได้ดูใช่ไหมในช่วงวันที่เขาบีบคอตำรวจกันเนี่ย
ดูฮะตกใจ ครับคือผมคือตอนแรกผมไม่รู้เรื่องผมอยู่ต่างประเทศผมกลับมาดู
ครับ
และผมได้ดูอีกช็อตหนึ่งที่มันๆที่แบบว่าที่เป็นไม่ใช่ตัวท่านขุนค้อนเลยนะอีกคนหนึ่งและมีตำรวจยืนล้อมเยอะๆอะ
ครับคุณนิคมไวยรัชพานิช
อันนั้นตอนดึกละ
ตอนแรกผมไม่เข้าใจผมนึกว่าสภาโจ๊ก ผมนึกว่ารายการสภาโจ๊กเพราะรายการสภาโจ๊กมันจะต้องมีอะไรอย่างนี้ยืนอยู่เยอะๆไง
และ ฮะ
ผมนึกว่าสภาโจ๊กตอนแรก ไม่ใช่นี่วะ
มันคือสภาของจริงของเมืองไทย
นั่นมันคือความจริงนี่
แต่ประชาธิปัตย์เขา
โอ้ตาย
ก็จัดเต็มนะฮะรอบนี้คือหมายความว่าโอ้โหทุกแท็กติกที่มีเนี่ยงัดออกมาหมด
ครับ คือผมไม่เข้าใจเพื่อไทยอ่ะคือเรื่องนี้ผมไม่โกรธประชาธิปัตย์เลยนะผมไม่เข้าใจเพื่อไทย ว่าทำไมปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้คือทำไมต้องไปเสริมความรุนแรงกับคนเหล่านี้ไงก็คือเพื่อไทยก็นั่งเงียบๆไปหยิบโคเชมาถักหรือว่า
เขานั่งเงียบฮะเขานั่งเงียบ
เล่นอะไรคือไม่ต้องประท้วงไม่ต้องอะไรเลยปล่อยให้เขา ไปเลยอ่ะแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆไง
ครับ คือปล่อยให้เขาทำพังเอง
ไม่คือ
ไม่ได้เหรอคือปล่อยไม่ได้เหรอ
เขาเงียบจริง เงียบจริงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับประธานสภา
อืม
ที่เขาประท้วงกันทั้งวันวันแรกนะฮะยกเว้นมีช็อตน้องเดีย
อืม
อืม
แค่นั้นเนี่ยวันแรกเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องประธานสภากับ
ใช่ใช่คือลุมประธานสภาเลยฮะ
สสประชาธิปัตย์
ก็ปล่อยไปก็พูดก็พูดไปเรื่อย
นั่นแหละก็ตอนแรกก็ไม่ยอมให้พูดไงฮะ57คนก็ผิดหลักการ
ก็
ๆอืม
เดี๋ยวเขาจะปล่อยให้พูดเต็มที่คือเงี้ยมันมีหลายประเด็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าเรื่องที่
ครับ
ถกเถียงกันมากที่สุดตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ไปถึงมาตรา 68 หรือ
ใช่ฮะนี่
237 หรือ 190 แล้วนะฮะมันอยู่ที่เรื่องของการเลือกตั้งหรือจะให้มีการแต่งตั้งสวแบบปัจจุบันอยู่
อืม
ซึ่งตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเปิดให้ถกต่อนะฮะคือเงี้ย วิปรัฐบาลกำหนดวันที่ 23 และ 24 แล้วก็ 26 เนี่ยเป็นการประชุมสภาพิจารณาร่างพรบงบประมาณนะครับ
มันกลับมาอีกอะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นงบประมาณเนี่ยก็ต้อง
จะไม่จบเหมือนกัน
เอา
เขาต้องให้ความสำคัญกับงบประมาณมัน
เอาตอนนั้นเขาพูดไปแล้วแล้วก็ไม่จบ
ครับ
อันนี้วาระ2ค้างอยู่ที่มาตรา 18 มาตราแล้วก็หรือ เหลือผู้สงวนคำแปรยติประมาณ 50 คน จากนั้นเนี่ยจะกลับมาสนุกกันอีกรอบนะฮะก็คือว่า 27 ถึง 30 สิงหาคมเนี่ยจะเป็นการประชุมร่วมรัฐสภามีสวนั่งด้วยนะฮะว่าประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวนะฮะเพราะฉะนั้นจะได้คุยตั้งแต่ 27 ถึง 30 แล้วก็มีโอกาสที่คาดการณ์ว่าน่าจะได้คุยไปถึง เผลอๆต้นเดือนกันยายนด้วยถ้า 3-4 วันนั้นไม่พอเพราะในช่วงนี้ก็จะมีการถกกันเรื่องนี้ยาวเลย
แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าประชาธิปัตย์ก็ พยายามจะทำให้เราเข้าใจไปในทางอื่น นะครับก็คือ ผมว่ามันก็หนักข้อนะแต่ทำอะไรไม่ได้พรรคนี้ก็เป็นพรรคที่แตะต้องไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็คือเขามีความเชื่อว่า เขาต้องมีสิทธิ์พูด แต่เขาไม่เข้าใจว่าเขาเป็นเสียงข้างน้อยนะ
อืม
หมายความว่าเวลาที่การจะพูดอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีโควต้าเพราะคุณไม่ได้มาจากคุณไม่ได้เป็นคนปกครองประเทศ
ถูก ครับ
นะครับแต่คุณคิดว่าคุณเป็นปกครองคุณเป็นคนปกครองประเทศไงคุณคิดว่าคุณจะพูดเท่าไหร่ก็ได้คุณคิดว่าสิ่งที่คุณพูดมีสาระคุณคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งประชาชนต้องฟัง ถ้าเขาฟังคุณจริงเขาเลือกคุณมานานแล้ว
ครับ
อืม
ใช่ไหมทีนี้มันก็ต้อง balance กันใช่คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่คุณก็ต้องฟังด้วยว่าคุณไม่ได้มีสิทธิ์สูงสุดของประเทศในการที่คุณจะพูดคุณเป็นฝ่ายค้านคุณไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาล
อืม
นะครับคือผมคิดว่าตรงเนี้ยสังคมกำลังจะสับสนสลิ่มกำลังสับสน
คือเขามีความต้องการอะไรก็ตามเนี่ยนะเขามีเหตุผลได้หมด
นะครับ ครับ นั่นไง
และเหตุผลนั้นก็มีคนเชียร์ได้หมดเหมือนกัน
ใช่ก็คือประเด็นปัญหาตอนนี้ของสังคมไทยคือ ต้องการอะไรเนี่ยเอามาตั้งแล้วค่อยแถ
อืม
ค่อยให้เหตุผลตามไปทีหลัง
ฮะ
ใช่ไหมแล้วปัญหาคือมันเถียงไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อยู่ที่กระบวนการใช้เหตุผล
ครับ
มันอยู่ที่ความต้องการว่าคุณจะเอาอะไรฉะนั้นจริงๆแล้วเจอคนแบบนี้ถามกันตรงๆว่าอยากได้อะไรแล้วเราก็ตอบว่าไม่ให้
ฮะ ครับ สิ่งที่ประชาธิปัตย์
ใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์
คือเขาถ้าอาจารย์พิชได้ฟังในช่วง2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามที่จะเน้นวาทกรรมว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยหรือพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะกินรวบ
ครับ
จะฮุบหมดแม้กระทั่งสภาสูงก็จะเอาด้วย
ครับ
จะทำให้เป็นสภาของนักการเมืองทั้งหมดเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะเน้นคำพูดที่เหมือนกับว่าจะทำแบบให้เป็นเผด็จการรัฐสภาแบบสภาล่างไม่พอจะให้เป็นเผด็จการรัฐสภาในสภาสูงด้วยซึ่งอันนี้ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญ แบบนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแน่แล้วก็ในที่สุดจะมี สามีหรือภรรยาของรัฐมนตรีไปเป็นสวนะหรือจะมีอะไรเป็นญาติพี่น้องเครือญาติพี่น้องเขาก็เตือน เต็มที่เลย
ครับ
แล้วทำไมตอนที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ย มันแบบว่าก็ไม่แตะเรื่องนี้นะฮะคือไม่ผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
ใช่ คราวนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ที่ถกกันในสภาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางคุณธนาชีรวินิตสสกทมของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่จะให้สวดำรงตำแหน่งได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดเป็นการเปิดกว้างให้นักการเมืองและ ทุกองค์กรมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาและมีเงื่อนไข เขตเลือกตั้งใหญ่สามารถหาเสียงได้ไม่ได้คงเจตนาเดิมของรัฐธรรมนูญ เพราะเห็นว่าคนที่เป็นสวตามที่แก้ไขได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดี เมื่อถึงเวลาสรรหาคนดีก็จะมีความเป็นกลางทางการเมืองได้อย่างไร เมื่อมาจากพรรคการเมืองนะฮะ ทางหลักการในที่นี้คือว่า ฝ่ายค้านเขาขอแปรยติค้านการให้มีสวมาจากการเลือกตั้งทั้ง200คนโดยย้ำว่าเป็นอันตรายที่คุกคามต่อระบอบประชาธิปไตยอย่างยิ่ง สมาชิกวุฒิสภาจะอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมของพรรคการเมืองเพราะเมื่อต้องมีการหาเสียงเลือกตั้งก็ต้องอาศัย พึ่งพิงนักการเมืองพรรคการเมืองหัวคะแนนฐานเสียง ในที่สุดวุฒิสภาก็จะอยู่ภายใต้การครอบงำของพรรคการเมืองใหญ่ และรุกคืบไปสู่การแต่งตั้งองค์กรอิสระ ให้เป็นไปตามความต้องการของพรรคการเมืองนี่คือวาทกรรม
ครับก็
ที่เขาพูดมา
จริงๆเบรกนี้น่าจะยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวขอจัดต่ออีกเบรกแต่ว่า
ฮะ ครับ
ครับ
เริ่มตรงนี้ก่อนก็คือว่า มันก็อยู่ที่ คุณต้องการให้วุฒิสภาทำอะไร และจริงๆมันอยู่ที่อคติเบื้องหลังคุณทั้งหมดเนี่ยการที่คุณมีวุฒิสภาแบบนี้ขึ้น นะครับ มันก็ สำหรับผมเนี่ยมันไม่ไปขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ย สปิริตหรือจิตวิญญาณของ 40 เนี่ยเขาต้องการให้มีวุฒิสภา ที่เป็นที่มาของ องค์กรอิสระ
อืม
แต่อคติของ 40 ซึ่งสมัยนั้นเราก็คุยกันมาตลอดก็คือว่า 40 เป็นอคติของคนชั้นกลางที่เกลียดนักการเมือง
อืม
โดยเฉพาะเกลียดคนชนบท ใช่ไหมฮะดังนั้นก็ต้องการหาองค์กรอื่นมาตรวจสอบนักการเมืองแต่ในสมัย 40 เนี่ยเขายังมีความเชื่อว่าประชาชนเนี่ยแม้ว่า จะทางหนึ่งจะไม่มีคุณภาพแต่อีกทางหนึ่งก็น่าจะมีคุณภาพพอที่จะเลือกคนดีเข้าไปเพราะว่าการเขากำกับไว้แน่ว่าสวมาจากการเลือกตั้งแต่สวจะต้องหาเสียงไม่ได้แบบสส
อืม
นะฮะวิธีการหาเสียงของสวเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันก็ต่างกัน
คือ
ใช่ไหม
ตอนนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะตอบโจทย์เรื่องทำให้สวต้นทุนน้อยกว่านักการเมืองเพื่อ
อืม
อ่า
ที่จะเอาไปประโยชน์ตอบแทนทีหลังเอาไปเอาคืนทีหลังเนี่ยน้อยลงซึ่ง
ครับ อืม
มันก็ได้ผลบางส่วนแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่ผมคิดว่ามีประเด็นอยู่ก็คืออะไรที่ทำให้ในตอน 40 เนี่ยสภาผัวเมียข้อกล่าวหาเรื่องสภาผัวเมียมันมีพลังแต่ตอนนี้มันไม่มีพลัง
มันเป็นรอบสองไงมันเป็นรอบสองตอนนั้น
อืม
ตอนนี้คนไม่สนใจเรื่องสภาผัวเมียก็มีไปสิก็เลือกตั้งได้เพราะว่าผมคิดว่าประชาชนไทยเนี่ยฉลาดมากเพราะเขารู้ว่าต่อให้คุณเป็นสภาผัวเมียเข้าไปเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
เข้าไปเป็นพวกรัฐบาลเลยเนี่ยคุณก็คานอำนาจองค์กรอิสระไม่ได้
อืม
คือเอาแค่เพิ่มสมดุล
ฮะ
คือต่อให้มีสภาผัวเมียมันก็แค่เพิ่มสมดุลให้มันดุลมากขึ้น
ครับ
เพราะถึงที่สุดศาลรัฐธรรมนูญปปชอะไรทั้งหมดเนี่ยมัน
พรุ่งนี้ก็เอาพรุ่งนี้ลงได้อยู่ดี
ใช่
ใช่ คือนี่เป็นประเด็นที่เดี๋ยวเราต้องคุยกันต่อในช่วงหน้าคือตกลงแล้วสวสรรหาเนี่ย
ครับ
เขาดิ้นไม่ยอมไปจริงๆนะฮะแล้วก็จะมันหลักการในที่นี้มันเป็นอย่างไรหลายคนเขายกตัวอย่างสวสรรหาดีๆซึ่งก็มี
ครับ
นะครับแล้ว
มันไม่ใช่ประเด็น
นะแล้ว
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมมันไม่ใช่ประเด็น
มันอยู่ที่การตรวจสอบกันหรือเปล่าหรืออยู่ที่กระบวนการที่ถูกต้องที่เป็นประชาธิปไตยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อวันนี้เรามีแจกโบลิ่งนะฮะ10
ครับ
รางวัลนะครับจากเครือ Major Cineplex นะครับ SMS เข้ามากันได้คุณอยากได้สวประเภทไหน
ครับ
ในใจของคุณนะฮะ SMS กันเข้ามาแล้วก็ แจกตัวโบลิ่ง10 รางวัลนะครับพักกันสักครู่ครับ คือมันมีแบบวาทกรรมที่บอกว่าแบบ คนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยเหมือนเสพติดอำนาจมากเนี่ยเมื่อวานนี้ ตอนนี้มาถกเรื่องสวเนี่ยมีคนว่า มีคนบอกว่าท่านคุณธนาเนี่ยแหละคุณธนาประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะชีระวินิตเนี่ยนะฮะท่านก็รู้ว่ามีการว่าการมีอำนาจมันเสพติดหลายประเทศเนี่ยที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงต่างก็รู้ว่าใครอยู่ในอำนาจนานไปจะเสพติดอำนาจนั้นจึงกำหนดให้คนที่เป็นประธานาธิบดีอยู่ในตำแหน่งแค่2 สมัยเพื่อตัดทอนปัญหาเพราะเมื่อไหร่ที่เสพติดอำนาจแล้วจะไม่มองประโยชน์ของประชาชนสวก็ไม่ต่างกันต้องดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลางความเป็นผู้ใหญ่คนเป็นสวต้องทำหน้าที่เป็นกลางและอิสระ ยิ่งต้องมีการดำรงวาระชัดเจน เพราะมีสวบางประเภทที่ใช้อำนาจหน้าที่ติดต่อขอผลประโยชน์จากรัฐบาลแล้วใครจะให้ฟรีก็ต้องแลกเปลี่ยนกับการทำหน้าที่ถึงบอกว่าต้องไม่อิงฐานอิงทุนการเมืองเพื่อที่จะได้ ไม่ต้องตอบแทนผลประโยชน์ทางการเมืองนี่คุณธนาชีระวินิตสสกทมประชาธิปัตย์เขาบอก
ผมว่าปัญหาใหญ่ของสังคมไทยคือเราไม่ได้ต้องการผู้แทนฮะ กล้าพูดไปเลยดีกว่าว่าเราอยากได้เทวดา
ในสวอย่างน้อย
ก็คือเราไม่คิดไงคนพวกนี้ไม่คิดว่าต้องการสวเป็นนักการเมืองเลยอยากได้เทวดาไม่อยากให้ประชาชนเลือกด้วยซ้ำ
ฮะ
ใช่ไหมฮะก็คือคุณก็วนกลับไปอย่างนี้คุณต้องการ
แล้วถึงที่สุดแล้วเทวดาก็เป็นแปลว่าพวกเดียวกัน
ใช่คุณต้องการคนดี คุณไม่ได้ต้องการนักการเมือง
ฮะ
นะในขณะที่สวประเทศอื่นเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองที่เขาเป็นคนดีก็ได้เพราะเขาเป็นคนดีในความหมายทางโลกคือเขารับผิดชอบเขาเป็นตัวแทนของคนในเมืองของเขาในรัฐของเขาอเมริกาก็มี
ฮะ
ใช่ไหมฮะอังกฤษมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอังกฤษเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจริงแต่อำนาจน้อยคุณต้องแยกก่อนสิฮะ คุณกำลังอยากได้อะไรคุณกำลังอยากได้คนที่มีอำนาจมากและไม่ได้มาจากประชาชนแล้วอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเอาตรรกะอะไรมาใช้อ่ะ
อืม
ครับ
มันปัญหามันอยู่ตรงนี้
คือตกลงแล้ว เวลาคุยกันเรื่องนี้เนี่ยแล้วเราบอกว่าเฮ้ยดูอเมริกาสวเข้ามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย
ครับเป็นนักการเมืองด้วยมาจากพรรคด้วย
แล้วก็สวมีอำนาจมากเลยมันเป็นโมเดลแบบที่เหมือนกับว่าไทยก็อยากจะทำให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าหลายคนก็บอกแล้วอังกฤษคือตกลงแล้วผมพยายามจะคิดว่าเวลาคนยกอังกฤษให้ผมฟังเนี่ย แล้วผมยกอเมริกันให้เขาฟังเนี่ยใครถูกฮะคือมันยังไงฮะ
ครับ มันอยู่ที่คุณจะเอาอะไรไง
ฮะฮะ
อเมริกาเป็นสหพันธรัฐใช่ไหมฮะเขามาเป็นตัวแทนของทุกรัฐ นะครับเขาสำคัญมากว่าเขามาเป็นตัวแทนของทุกรัฐ
อืม ฮะ
นะครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ของอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้มาทำลายประชาธิปไตยไงมันไม่มาทำลายนักการเมืองเพราะมันเป็นระบบเก่ามันเกิดตั้งแต่โบราณก็คือมันเป็นองค์กรซึ่งมีสปิริตเป็นประชาธิปไตยในขั้นแรกก่อนเพราะมันต่อรองอำนาจจากกษัตริย์
อืม
มันถึงมีตัวมันขึ้นมาก่อนแต่ต่อมาเนี่ยมันไม่พอที่จะตอบแทนตอบสนองความต้องการของประชาชนก็มีของประชาชนย้อนมาอีกตัวมันเองก็ลดบทบาทลงแต่ว่าบทบาทอยู่ที่การให้คำแนะนำหมายความว่าสวอังกฤษเขาไม่ได้มีเงินเดือนเยอะแยะขนาดนี้เขาไม่ต้องเข้าประชุมทุกครั้ง
อืม ครับ
เมื่อกฎหมายจากระดับล่างขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเกี่ยวข้องกับเขาเมื่อไหร่เนี่ย